อ่ะแม่ มาอยู่ทุ่งนาแบบนี้ต้องร้องเพลงเกี่ยวกับทุ่งนาแล้วแหละ มาหว่านข้าวแบบเนี้ย ต้องนึกเพลงเกี่ยวกับทุ่งนาหนึ่งเพลง
แม่จะนึกออกไหมล่ะ
ต้องนึกออก
เพลงอะไร
FC เขารอฟังเพลง เขาบอก
ทุ่งนาแม่สวยงามไหมเนี่ย
สวย
เห็นไหม เห็นภูเขาสีแดงๆ มันเกี่ยวกับทุ่งนาเหรอ
ทุ่งนา ภูเขาท้องไร่ เอ้ย ท้องไร่ทุ่งนา สวยมาก
เอ๊ะ เดี๋ยวคิดก่อน คิดสิ คิดสิ คาปูชิโน่
ไม่ใช่ละ
อ๋อ เหรอ อ๋อ อ๋อ ทุ่งนาแบบนี้ อ๋อ ได้แล้ว แต่จะจบหรือไม่จบช่วยนะคะ
<laughs> เพลงอะไรครับ
ชีวิตเด็กท้องนา
ชีวิตเด็กท้องนา อ่ะ ทุกคนต้องรอรับชมรับฟังกันนะครับ เชิญครับ
ชีวิตเด็กท้องนา เกิดมาท่ามกลางสายลมแสงแดด อยู่กับพี่น้อง ร่วมท้องสองคนฝาแฝด ท่ามกลางสายลมแสงแดด ที่แผดเผาอยู่กลางทุ่งนา เช้าตื่นขึ้นต้อนควาย แบกไถไปทุ่งหวังมุ่งดำกล้า กลิ่นโคลนสาบควาย ติดกายหน้าอายขายหน้า นุ่งดำสวมดำไร้ค่า วาสนาอาภัพอับจน เด็กท้องนา เกิดมาช่างเหมือนมีกรรม ตากแดดหน้าดำ ชอกช้ำหัวอกเหลือทน ถึงใครจะว่า ช่างเขาเพราะเรามันจน เกิดมาทั้งที่เป็นคน กลัวอะไรกับเรื่องจนมี ชีวิตเด็กท้องนา ศึกษาก็เพียงแค่ชั้น ป.4 อักษรตัว ก ถึง ฮ พอแล้วน้องพี่ จะจนข้นแค้นหรือมี ไม่ใช่อยู่ที่ปริญญา เราอยู่ไม่มีปริญญาเราก็อยู่ได้ค่ะ ปริญญาอยู่ที่ใจของเราค่ะ ทำสำเร็จหมดทุกอย่างค่ะ
ว้าว ที่นาเท่าไหร่นะแม่ 12 ไร่
อันนี้ 12 ไร่ อันนั้น 11 ไร่ก็ 22 23 นี่แหละ
ป่ายูคาอีก
จ้า
ว้าว ขนลุกอ่ะ อันนี้ไม่ได้โกหกเลย
อันนี้คือปริญญาหางไถ ไม่ใช่ปริญญาใช้ปากกา ปริญญาหางไถ
คือ
สร้างสรรค์มากับพ่อสองคน พ่อเป็นคนสร้าง เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะ มันเป็นที่รก มันเป็นที่ป่าดงดิบ พ่อมีแต่มีดกับขวาน มาสร้างเอา แล้วก็เอาแมคโครมาสี่ครั้ง มาดุดมา
มาปรับพื้นที่ตรงนี้
ใช่พ่อเป็นคนขยันมาก
สุดยอด
สุดยอด อันนี้ปริญญา ปริญญา เอ๊ะอิหยังก็ปริญญาหางไถ ปริญญาป.4 ค่ะ
ก็ถือว่าเอาตรงๆนะคือจริง ๆ ชีวิตแม่เนี่ยก็เป็นแบบอย่างให้กับหลาย ๆ คนได้นะ
ก็ บางคนก็มันไม่ได้หวือหวามันไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่แม่ก็สำเร็จในสิ่งที่ว่า
คือ
เราพออยู่พอกินได้นะ
เราพอใจใน
เมื่อก่อนน่ะ
ชีวิตของเรา
แม่บาทหนึ่งสลึงหนึ่งแม่ต้องเก็บ มีทรัพย์สมบัติครั้งแรกกับพ่อน่ะกระทะไฟฟ้าหม้อเดียว ถ้าพูดไป
จะร้องไห้
ไม่ใช่ มันเป็นชีวิตอีกอันหนึ่งมันลึกๆมากเลย แต่เรายังไม่ทันเปิดเผยให้คนรู้ไง พ่อกับแม่เนี่ยเป็นคนที่สู้ชีวิตมากคือว่า มีสมบัติติดตัวคือกระทะไฟฟ้า ไปเช่าบ้านอยู่แล้วก็ไปเช่าบ้านอยู่ผูกเขาก็กินมื้อละ10 บาท อุ้ยถ้าเว่าไปมันมากกว่านี้
<laughs> จะร้องด้วย
ไม่ใช่แม่มีความลึกถ้าแม่รื้อฟื้นขึ้นมาคือแม่พูดไม่ได้หรอก เพราะแม่กับพ่อสู้ชีวิตกันมา อันนี้ก็คือสร้างสรรค์ด้วยตัวของตัวเองที่นี่ ตอนแม่ไปรับจ้างนะแม่เช่าบ้านเพิ่นอยู่เดือนละ300แล้วก็อันนี้คือพูดเปรยๆให้ฟัง ถ้าเว้าหลอนๆคือแม่พูดไม่ได้หรอก
มันอยู่ในใจเนาะ
มันอยู่ในใจจะกินอีหยังสิเฮ็ดอีหยังก็ต้องคิดเห็นกันก่อนเพราะว่าหนึ่งเราเคยลำบากมาด้วยกันใครคิดว่าไปผูกเขาวัดเพิ่นกินมื้อละ10 บาท ถ้าแม่พูดน่ะไปสร้างหนังได้รางวัลตุ๊กตาทอง
<laughs>
ไม่ใช่ มันแบบว่ามันคิดออกมา ที่เก่งบอกว่าจะให้แม่พูดเนี่ยแม่ไม่กล้าพูดเพราะว่าแม่พูดไม่ได้ เพราะมันหนักมาก
จริงๆอะเก่งขอสัมภาษณ์หลายครั้งแล้ว
เออไม่ได้นี่แต่บอกซ้ำนี่กับพ่อแห้งน่ะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เสแสร้งอะไร เพราะว่ามันเป็นส่วนลึกของจิตใจว่าพ่อแล้วก็มีพ่อแล้วก็เลียโตนแม่อหย่างเสียมันจะลึกมาก ถ้าเจาะชีวิตแม่อีหลีน่ะคือสร้างหนังได้เรื่องหนึ่งถ้าไปประกวดได้รางวัลตุ๊กตาทองด้วย เอาแม่สู้ชีวิตเพราะว่าอันนี้ก็คือสร้างของพ่อเองของพ่อน่ะถือขวานกับมีดมานะที่เป็นจังซี่ให้คิดว่าแม่ก็บอกว่าประสบความสำเร็จอีหยังดอก
นี่
แต่ว่าเราอยู่ได้ชีวิตเราอยู่ได้อย่างนี้ เพราะว่าหนึ่งถ้าเปรียบเทียบกับที่ผ่านๆมา
อืมครับ
ไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้อะไร
ถือว่า
คือแบบว่าแม่หาได้แม่หาเงินเก่ง หาเงินเก่ง
สุดยอด ก็ถือว่าแม่ก็เป็นอีกหนึ่งไอดอลของใครหลายคนรวมถึงเก่งด้วยนะครับ ก็คือมีที่มีทางเนี่ย22 ไร่20แบบมีที่ทางมีแหล่งทำมาหากินว่าจะเป็นทุ่งนาเป็นป่ายูคา มีทั้งร้านขายของ โอ้ยคือ คือเยอะกว่าทุกคนเลยอ่ะ
อ่ะ ไม่เยอะแค่นั้นนะแม่เปิดร้านครั้งแรกแม่จะพูดให้ฟังพ่อกับแม่ไปเอาไม้อยู่เทิงภูเนี่ย
อืม
ไปเอาไม้ไม่เฮ็ดห่านไม่มีเงินซื้อ ไม่มีเงินซื้อที่วางของไงพ่อกับแม่ก็ไปเอาเทิงภูมาเฮ็ด
อืมครับ
ไม้ไม้ฮวกนี่แหละคือแบบว่า
อืม
มาอยู่บ้านมาอยู่บ้านมื้อแรกก็คือต้องเริ่มต้นใหม่ไง
อืม
ต้องเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างแบบว่าเฮามีอิหยังเฮาก็พอเฮ็ดพอเฮ็ดอิหยังได้ก็คือเฮ็ดไปเราไม่ได้หวือหวาอะไรชีวิตเราไม่ได้หวือหวา
อืม ครับ
เรามาจากจุดนั้น
อืม เข้ากับเพลงเมื่อกี้เลยเนาะ ที่สุด
แม่ไม่กล้าเล่าเพราะอะไรนี่แม่คิดสภาพแบบว่าแม่ว่าสมบัติครั้งแรกในชีวิตของแม่กับพ่อคือกระทะไฟฟ้าหม้อเดียว
อืม
แล้วก็ ผูกเข้าวัดเขาไม่เรียกว่านั่นหรอกแบบว่าคือ ขอข้าววัดเขากิน
อืม
วันละ10 บาท มันจะหนักกว่านี้ไหม
<laughs> ใช่
มันไม่ได้
เออถึงว่าไม่ให้สัมภาษณ์สักที
ไม่ได้ไม่ได้ไม่สัมภาษณ์อันนี้คือพูดเปรยๆเฉยๆแม่ก็นี่แหละเพราะว่าเรามีความลึกๆกับพ่ออย่างเงี้ย
อื มนี่นะครับ ก็เพิ่งนี่แหละถ้าไม่คุยกับแม่อันนี้เก่งก็เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ย
อุ๊ยมันหนักกว่านี้อีกนะ
อืมนี่นะครับ
มันหนักกว่านี้อีก
โอเคนี่นะครับก็มาถ่ายวันนี้มาถ่ายแม่หอยนะครับ หลายๆคนก็ติดตามจากเพจบอสเก่งนะครับแล้วก็ Facebook นะครับของคุณแม่หอยต่อยก้นจูบนะครับก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้แม่นะครับนี่ดีใจไหมแม่
ดีใจขอบคุณมากนะคะ
อืมอืม
<chuckles> อุ๊ยไม่ใช่
ไม่ใช่โอเคโอเค โอเคนะครับ
<chuckles>